บอบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่มีกุญแจโอ้บ่มีกุญแจโอ้ย
โอ้หลุดเลยว่ะ โอ้
พี่
เอา
มันบ่มีถุงมือ มันจับบ่ได้
นี่หลังหลังหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่มีถุงมือจับไม่ได้หนู พี่พี่จับให้หนู
เลย
เอา
เอาพุ่นนี่พุ่น
อยู่บนบอก
ทำไมมันหย่อนเหรอมึงดีเนี่ย
อีหลีมันเยอะไปหรือเปล่า
ออมนอนตันไว้ตันไว้นอนตันไว้ <laughs> นอนตันไว้
เออ
นอนตันไว้
ไปพี่พี่ไหนพี่พี่ตัวนึงตัวนึง
นี่ โมแมนโม
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
โมแมนตัวนี้โมแมน
โอ้โห
โอ้โหมี
<laughs>
เดี๋ยวอย่าเมา
ไป
มาดูลูกน้อยเลย
อย่าเฝ้านี่
เอา
เอาไปเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยว
ไปเก็บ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 เออ ไปไปไปเราโอ้เป็นน้ำหน่อยใส่ปลั๊กไฟเหรอ ไป อ๋อตัวได้อีกเหรอ
เอาหามากบก่อน
น้องออมน้องออมนอนตันไว้เด้อ แต่ว่ามันมันสิปักหำอยู่เด้
น้องนี่หรือเปล่า
เอานอนตันไว้นอนตันไว้
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังยัง เดี๋ยวเพิ่งน้องเอาสวิงมารัดทีนี้นะ น้องไปไล่มาสี่ทีนี้นะ
ยังยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
น้ำมัน
น้องไปไล่จากสะพานมา
<laughs>
พี่บอกกูไปแล้วจะมานี่กูกลับไปที่เดิมดีกว่า
โอ้แม่มันแล่นมาหุ่นหรอวะ
มันไล่
ตัวซ้ำกันเลยได้กลับอันขึ้นไป
เอาละ
นี่แหละ
ไหลมาเร็ว
แต่ยังแห้งน้ำนะ
โอ้ มา โอ้ยมันได้เรื่องวะเนี่ย
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีปัก
มีแต่เล่นไม่มีแต่เล่นนี่
มา บาดตีน
เฮ้ย
น้องแก้วบาดตีนเด้อ มุ้ยผู้ใดเฮ็ดแผลให้เด้อ
เลยมาได้หรอ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดีๆค่อยๆเตะ
ถือกูซะเนาะ
เออเฮ็ดสั่นละ
มามาเออเออ เดี๋ยวก็เห็นมันเดี๋ยวก็เห็นมัน
ไปอยู่บ่ไปอยู่บ่
อันอันเห็นมันหลอดสะพานมามึงกับมุดใต้สะพานนะพวกเนี้ย
อืม
นะ ไปมาให้มันหลอดใต้สะพานนะ
รถแต่สบายไหม ไล่ไล่ไล่
น้ำเยอะมาก
นี่ปะ
เพื่อนเพื่อนเอง
ตัวนั้นหรือเปล่า เออได้อยู่นี่
โอ้ได้อยู่โอ้มันไม่เท่าไหร่วะตอนนี้
ไม่เท่าไหร่แต่มันก็ ยังอยู่บ่ยังอยู่บ่ได้ได้ได้
เอาออมจับไปไว้เอา ยุบ
บาย
จับจับไปไว้
เดี๋ยวไปจับไปจับข้างนอกเดี๋ยว
ไงพูดหลาย ออมไปหาเบนมาซีดหอม
จับป่ะ โอ้ยมันเป็นจังได
จับเธอกำให้มันอยู่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ปิดกล้องเลยนะ
จับจับ
เว้ยมึงเป็นคนไทยห่านี่
เออ เอา เออ
ไป
เออ
ที่แม่งมา
ว่าไงครับ สัมภาษณ์
เมื่อยครับ
ไม่ดิ
เตรียมเก็บปลั๊กม้วนไปหน่อยนะ
ครับ โอเค พอแล้ว นี่แหละเท่านี้แหละครับ อืม